รถมารับแล้วลูก นะโมไหวไหมลูก หันหน้ามามองแม่นี่ ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวหาหมอเนาะ
พี่นะโมอาการหนัก ต้องนอนโรงพยาบาล
พี่นะโมไม่สบาย อาเจียนหลายสิบรอบเลยใช่ไหม ไม่ได้หลับได้นอนเลยเนี่ย มีไข้ด้วย ใช่ไหมคะ อาเจียนหลายรอบเลย อืม ก็เลยต้องนอนโรงพยาบาล นี่น้องเนม่อน น้องเนม่อนให้กำลังใจ เนม่อนให้กำลังใจ <laughs> อะไร อะไรล่ะครับ ปีนขึ้นปีนลงอยู่เนี่ย เดี๋ยวน้ำโมหายป่วยแล้ว น้ำโมจะมาทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆดูใช่ไหมครับ อ่า บ๊ายบายเพื่อนก่อน สู้ๆนะ สู้ๆทำยังไง ยิ้มหวานหน่อย <laughs> อันนี้คนเฝ้าไข้ คนเฝ้าไข้จะค่อนข้างคึกเป็นพิเศษ เวลาอยู่ห้องรวมนี่เงียบกริบ งอแง ใช่ไหม คนป่วยทำอะไร คนป่วยต้องนอนสิครับ นี่ คนป่วยกินได้ขนาดนี้เลยเหรอคนป่วย ฮะ กดสั่งอะไรมาบ้างเนี่ย ฮะ เฮียโมกดสั่งอะไรมาบ้างครับ ไม่รู้ กดไปแล้ว ดูสิเนี่ย ให้เซเว่นมาส่งให้ที่ห้อง คนป่วยตอนแรกกินอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ตอนนี้เป็นยังไงคะ ตอนนี้อยากจะกินทุกอย่างเลยใช่ไหม อะไร อะไรตีมอน ตีมอนหิว ตีมอนหิว เอ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้กิน
หลับปุ๋ยเลยสองแสบ
ตอนนี้กินข้าวได้แล้ว แต่ว่ายังกินได้ไม่เยอะ พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น ถ้าดีขึ้นคุณหมอก็ให้กลับบ้านได้ เล่นกันเพลียเลยสองหนุ่ม เมื่อคืนไฟดับตอนตีสามร้อนเลยไหมลูก ร้อนแป๊บหนึ่ง ดับไปเกือบสิบนาทีเลยฝนตกหนักมาก
ตรงนี้เหรอ
ใช่เมื่อคืนนะคะ
ที่ห้องนี้
ที่เนี่ยแหละที่โรงพยาบาล
อืม
ฝนตกหนักมากไฟดับทั้งโรงพยาบาลเลย มืดตึ๊ดตื๋อเลย
ห้องนี้
ใช่
อืม
มามีก็เลย เปิดไฟโทรศัพท์มือถือแทน
อืมมันก็ขึ้นมาหนึ่งรอบ
อืม นี่เพิ่งจะตีสี่หน่อยๆนะโมตื่นแล้ว ตื่นไวจังเลย ทำไมตื่นไวจังเลยครับ
งูขึ้นมาดูแล้วยัง
อืม
ยังไม่กลับ แล้วหมุนอยู่
อืม
ประหยัดไหน
ไฟดับนะลูก
ประหยัดไหน ไหนมี
ก็หมอมีเปิด เปิดไฟโทรศัพท์มือถือมันก็เลยสว่างตลอดเลย อืม
หนูเอาไว้ตรงไหน
น้ำโมใกล้หายหรือยังครับ ใกล้หายแล้วนะ เรากลับไปทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆดูนะ
เจ้า หนีมาแล้วเดี๋ยวคนกลับไปที่บ้านเดี๋ยวจังเลย
อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวทำคลิปสนุกให้เพื่อนดูนะครับ ใช่ไหม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสู้ๆนี่โมยังนอน
เอ๊ะ ได้
เนาะนี่น้องโมจะทานข้าวเยอะๆไหมครับ
ยังไม่ได้ทานเลยอันนี้มันเล็กเกินไปไม่ทานไม่หมดเดี๋ยวอิ่ม
โอ้โห
ทานน้อยๆหน่อย
แต่แต่ไม่หมดเดี๋ยวอิ่ม ถ้าทานไม่เยอะนะ จะไม่แข็งแรงใช่ไหม
จะให้
เพราะฉะนั้นคนป่วยต้องทานเยอะ
จับไม่
ๆ ไม่หมดได้ยังไง เอากี่ช้อนดีบอกแม่สิ
สี่ช้อน
สี่ช้อน ไม่ได้น้อยเกินไป
ห้าช้อน
ห้าช้อนเองเหรอ สิบช้อนไปเลย อ่า มีอะไรทานบ้าง เช้านี้ข้าวต้มล้วนๆเลย ไข่ ส้ม นม อือหือ จะแข็งแรงไหมเนี่ย นี่วันที่สองของการอยู่ที่โรงพยาบาล ใช่ไหมคะพี่นโม มาทำท่าสู้ๆนะก่อน สู้ๆนะทำไง one two three go พี่นโมน้องเนม่อน สู้ๆนะ <laughs> เนี่ยสดใสขึ้นแล้ว สองวันก่อนเนี่ยโหแย่เลย ใช่ไหมครับ อาทานข้าวเองเลยค่ะ มา น้องโมทานข้าวก่อนนะครับ กินได้เยอะเลย อ้าว พี่นโมทำอะไรน่ะ <laughs> ยิ้มเหรอ กินส้มเหรอ โอ้ยกินส้ม กินส้ม เอ้ย
ไป
ไหนคนป่วยหายแล้วเหรอ ป่วยหายแล้วเหรอครับ มอนนี่คึกจริงๆ น้องโมอย่ายกแขนสูงค่ะ เดี๋ยวเลือดย้อนนะคะ เอาแขนลงต่ำไว้นะคะ คนป่วยเต้นให้ดูหน่อย คนป่วยใครป่วยยกมือขึ้น ไหนเต้นดิเต้นคู่กันให้ดูหน่อยสิครับ อุ้ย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  Baby shark ดุดดุดดุด Baby shark ดุดดุดดุด Baby shark อุ้ยเท้าไฟ Baby finger baby finger where are you Here I am here I am how do you do พิง <laughs> ไหนพิงอ่ะแม่ไม่มีพิงให้เลยลูก ใครชื่อนโมยกมือขึ้น อันมอนชื่อเลมอนมอนไม่ได้ชื่อนโม <laughs> โอ้ยโอ้ยเอาใครเต้นเท้าไฟระวังตกนะระวังตกนะ อะไรกันเนี่ยสองหนุ่มเล่นอะไรกันคะ ไอ้ เล่นอะไรกันครับ ปลาเป็นปลาตายเหรอ ปลาเป็นหรือปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ อ้าวปลาตื่นแล้วโมลุกขึ้นค่ะเดี๋ยวใส่น้ำเกลือขาดนะคะ เดี๋ยวโมลุกขึ้น เฮ้ยเฮ้ย The floor the floor is lava the floor is lava the floor is lava โอ้ the floor is lava ว้าย the floor is lava เหรออุ้ยลาวามาเต็มเลยลาวามาเต็มเลย มีปะมีลาวาปะ ว้าย เอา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  อุ้ย the floor is lava เร็วเดี๋ยวโดนลาวาอุ้ยมานู่นแล้วมานู่นแล้วมานู่นแล้ว เอาเอาเอาไม่กลัวลาวาเหรอ ดูสิพอหายป่วยก็ซ่าเลย พอหายป่วยก็ซ่าเลย ใช่ไหม น้ำเกลือยังไม่ถอดเลยเล่นแล้วเนี่ย ตึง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  ไหนเอียอยู่ไหนเอียอยู่ไหน เอีย ไหนเอียชี้เอียก่อน ไม่ชี้ นี่ใครป่วยนะ เด็กคนไหนป่วยเนี่ยไหนดูหน้าเด็กป่วยหน่อยเอาคนนี้ป่วยด้วยเหรอ ใช่หรือเปล่าคนนี้ตั้งหากล่ะ หายป่วยยังหายยังคะ อ่ะกอดกันกอดกันรักเฮียไหม รักเฮียเอ้ยจ้า อุ้ยรักกันรักกันจัด ไอ้แบบนี้ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้วว้าย อ้าวนอนหลับแล้วใครป่วยเนี่ยหืคนไหนป่วยครับ เด็กคนไหนป่วยครับ หื ไหนโอเฮียดิโอเฮียก่อนโอเฮียก่อนโอ ไอเหรอไอไม่สบาย โอ้สองคนเลย อันนี้ป่วยทั้งสองคนเลย มา อ่ะไม่สบายนอนไม่สบายนอน sleep sleep เลยนอนเลย ไม่สบาย sleep ก่อน ปวดหัวด้วยเหรอตรงไหนอีกอ้วกด้วย โอ้อ้วกด้วยเหรอ <laughs> ไม่เอาไม่เล่นนะคะมันเป็นเตียงไฟฟ้าลูก เวลาป่วยเนี่ยเวลาป่วยทำไงเวลาป่วยเป็นไง โอ้ อันนี้เวลาป่วยเป็นงี้เหรอ แล้วไงอีกร้องไห้แงแงไงร้องไห้แงแงไหมครับ เวลาป่วยร้องไห้แงแงไหมร้องไห้ยังไง อืม ป้าป้ามาเหรอ เอ๊ะ อืม เหรอ เอ๊ะอ๋ออายเยอะเลย โอ้ ตัวร้อนไหมตัวร้อนไหมตัวร้อนไหม ตัวร้อนไหมคะไม่ร้อนเฮียร้อนไหมเฮียตัวร้อนไหมจับเฮียดิเฮีย จับเฮียสิ เฮียตัวร้อนไหมโอ้ ลองหอมแก้มเฮียดิหอมชื่นใจเฮียก่อนชื่นใจเฮียก่อน โอ้อ๋อไม่สบายต้องอาย อุ้ยอายจริง ไม่สบายต้องอายขนาดนั้นเชียว โอ้นอนเลยไม่สบายนอนเลย นอนโชว์ขาใหญ่ นอนโชว์ขาใหญ่เหรอ ได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆสวัสดีครับ นี่ใครอ้าปากกว้างกว่ากัน อ่า มันอ้าปากมันอ้าปาก อ่า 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 เฮ้ย อ่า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  รักกันทำไงรักกันทำไง อุ้ย เล่นอะไรกัน เขาเล่นอะไรกันเนี่ยสองคนพี่น้องเขาเล่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเอาตูดให้เฮียดมเหรอ เอาตูดไปดมก่อนเลยเอาเฮีย
โดนดอก โดนดอกจิ้มตูด
โอ้ยอุ่น
ดอกตึงตึงตึง
นี่คนนี้ต้องโดนอย่างนี้จึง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  จึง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  มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวตกนะ นี่คือมือขย้ำเด็กเดือไอ้อะ จำจำจำ จำ
เอออยากมันจังหน่อยอ่ะ
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวไปตั้งให้ บาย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 ก่อน
เล่นเหนื่อยแยกย้ายกันดูคลิป
ไปหาหมอแล้วไหมมองไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนครับ
เที่ยวสวนอ่ะ
อยากไปเดินสวนเหรอเดินไหวเหรอครับ ตอบก่อนไหวไหมคะ เดินไหวก็พาไป แต่ไม่อุ้มนะครับ
ได้
อุ้ย ป๊าเจอเจ้าหน้าที่ไหม
รอป๊าป๊าจ่ายค่าห้องเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ
ทาร์ตไข่ตามด้วยทาร์ตไข่สองชิ้น ยัมมี่เหรอ
ไปจะจู้ดอก
นี่ขาประจำ
จู้ จู้
ขาประจำเชสเตอร์กิลใช่ไหมเนี่ยนโมขาประจำเชสเตอร์กิลเลยป่ะเราเนี่ย หืมวันนี้กินอะไร นี่จัดไปเบาๆ
มันจริงๆ
ไอศครีมโอริโอด้วยเหรอ
สองวัน
โอ้ไอศครีมโอริโอน่าทานไหมเนี่ย ว้าว